สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ
สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NIA จับมือกับ HUAWEI Thailand จัดอบรมผู้ประกอบการนวัตกรรมและสตาร์ทอัพเทคโนโลยีเชิงลึก ภายใต้โครงการศึกษาดูงานและการประชุมสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อการพัฒนาโครงการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการ ด้านปัญญาประดิษฐ์ หุ่นยนต์ เทคโนโลยี โลกเสมือนจริง และ IoT สานต่อโครงการเป็นปีที่ 4 หวังผลักดันผู้ประกอบการนวัตกรรมและสตาร์ทอัพให้เติบโตสาย Deep Tech อย่างต่อเนื่อง และเติบโตบนเวทีระดับโลกด้วย
สำหรับปีนี้นะครับเรามีความร่วมมือกับ HUAWEI เหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับแล้วก็จากปีที่แล้วเนี่ยจะเน้นทางด้านของ 5G เทคโนโลยีเป็นหลักเลยนะครับแต่ตอนนี้เราอยากจะมีการ apply เรื่องของการใช้เทคโนโลยีทางด้านของ 5G นะครับไปสู่เรื่องของการที่เป็น ARI ก็คือ AI Robotic Immersive แล้วก็ IoT ด้วยนะครับซึ่งทางด้านของเทคโนโลยีของ HUAWEI เองเนี่ยก็สามารถที่จะมา apply ให้ในเทคโนโลยีเหล่านี้ได้เหมือนกันเพราะว่ามีความสามารถในการที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาเป็น Product ทางด้านของนวัตกรรมมากขึ้นนะครับเราก็เลยมีความร่วมมือกันของ HUAWEI ในการที่จะให้พัฒนาองค์ความรู้กับทางด้านของผู้ประกอบการนะครับที่จะสามารถเอาเทคโนโลยีเหล่านี้ไปใช้ประยุกต์ใช้ได้ครับเนื่องจากตอนนี้คือเทคโนโลยีจะต้องใช้เทคโนโลยีที่มันหลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของAI Robotic แล้วก็ IoT และ Immersive Technology เนี่ยก็กำลังมาแรงนะครับแล้วก็ทางด้านของพวกนี้แหละต้องการเทคโนโลยีในการสื่อสารโดยเฉพาะ 5G เป็นหลักในการสื่อสารด้วยเพราะฉะนั้นคือเรื่องของการที่ผู้ประกอบการต้องปรับตัวแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้มาพัฒนาเป็น Product ให้ดียิ่งขึ้นเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็จริงๆเทคโนโลยีเหล่านี้ทางด้านของ HUAWEI ก็จะมีความพร้อมอยู่แล้วแล้วก็มีการ support ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยถึงมีความร่วมมือตรงนี้ในการที่จะต่อยอดจากความร่วมมือที่นอกจากพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วยังสามารถพัฒนาความร่วมมือกับ HUAWEI ได้ในอนาคตครับผม
ก็หัวเว่ยได้มีความร่วมมือในการช่วยในการเรื่องของการอบรมนะครับ แล้วเราก็นอกจากนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของความร่วมมือในการอบรม เราก็มีความร่วมมือกับ NIA จริงๆ ไม่ใช่แค่คลาสนี้เรามีหลาย ๆ เรื่องที่เราร่วมมือกันอยู่แล้ว เช่นการ support เรื่องของสตาร์ทอัพในประเทศไทยนะครับ เพื่อจะ enable เรื่องของ Deep Tech Startup ในประเทศไทย นอกจากนี้ครับ นอกในเรื่องของหัวเว่ยเองอะครับหัวเว่ยผมเชื่อว่าทุก ๆ ท่านรู้อยู่แล้วว่าหัวเว่ยเนี่ยมีเรื่องของ 5G ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จะผลักดันเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ ซึ่งหัวเว่ยเนี่ยเพื่อจะผลักดันประเทศไทยในเรื่องของ Deep Tech Startup ให้เติบโตได้อย่างรวดเร็วขึ้นในอนาคต เราถึงมาตั้งเรื่องของ Public Cloud อยู่ในประเทศไทย ปัจจุบันเป็นปีที่ 3 แล้วครับ สิ่งที่เราพูดได้เต็มปากก็คือนอกจากประเทศจีนแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็น Public Cloud ของหัวเว่ยที่มีทั้งโซลูชันที่สามารถสร้างแอปพลิเคชันในแนวใหม่ ๆ ได้นะครับแล้วก็เรื่องของการทำเรื่องของ Big Data ซึ่งเป็นข้อมูลมหาศาลและมีระบบ AI ที่สามารถรันทุกอย่างอยู่ภายในประเทศไทยได้ เพื่อให้คนไทยเนี่ยสามารถจะ เอาสิ่งตรงนี้ไปสร้าง experiment หรือสร้างสิ่งใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับแล้วหัวเว่ยเองเนี่ย แล้วนอกจากนี้เรายังมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Spark โปรแกรมซึ่งก็คือเป็น Startup Competition อันหนึ่งที่หัวเว่ยจัดขึ้นมาเพิ่มนะครับเพื่อจะให้คนไทยเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาร่วมในโปรแกรมนี้นะครับตอนนี้ก็เปิดรับสมัครอยู่ นะครับซึ่ง ผลจากการตรงนี้ครับเราก็จะมีเครดิตที่ให้สามารถที่จะมาใช้ในเรื่องของการไปสร้างเทคโนโลยีของตัวเองต่อไปและ go to market ด้วยกันครับ เช่นคนที่ชนะจาก NIA คนที่ชนะจาก Spark หัวเว่ยเวลาเราไปที่จัดงานที่ประเทศจีนหรือประเทศอื่นๆในโลกอะครับ เราก็สามารถที่จะไปเปิดบูธร่วมกันหรือไปทำงานไปโชว์โรดโชว์ด้วยกันตรงนี้ เพื่อใช้เทคโนโลยีของประเทศไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงไปยังประเทศอื่นๆทั่วโลกได้ด้วยครับ ครับในมุมของหัวเว่ยเองครับหัวเว่ยมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่ต้องการจะเห็นประเทศไทยเติบโตเป็น digital hub ของพื้นที่นี้ แล้วก็สามารถที่จะสเกลออกไปยังพื้นที่อื่นในทั่วโลกได้ด้วยเช่นกันครับ
จริงๆ อย่างที่บอกคือเรามีความร่วมมือกับ HUAWEI มาเป็นเวลานานนะครับ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่โครงการนี้โครงการเดียว เพราะจริงๆ แล้วในการที่จะบ่มเพาะหรือการเร่งสร้างทางด้านของสตาร์ทอัพให้มีความสามารถทางด้าน deep technology เนี่ยเราก็ทำตั้งแต่ระดับทางด้านของมหาวิทยาลัยเอง โครงการ Startup Thailand League เราก็ได้เชิญหัวเว่ยเข้ามาเป็นจัดด้วยในการที่จะพิจารณาเผื่อจะต่อยอดได้ในอนาคตนะครับหรือโครงการ Spark ที่ทางด้านหัวเว่ยจัดมาเราก็จะเข้ามาเป็นส่วนร่วมด้วย แล้วก็เชิญสตาร์ทอัพที่สนใจและสามารถต่อยอดได้นะครับเราก็คาดหวังว่าโดยความเข้มแข็งและแข็งแกร่งของทางด้านหัวเว่ยเองทางด้านของ 5G เทคโนโลยีเองเนี่ยจะสามารถต่อยอดในอุตสาหกรรมต่างๆ ได้นะครับแล้วก็ทำให้สตาร์ทอัพไทยเนี่ยสามารถที่จะมีpartner ที่เข้มแข็งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีเอง หรือการ go to market ถึงตลาดได้นะครับทั้งในไทยและต่างประเทศด้วย ก็คาดหวังว่า ความร่วมมือเหล่านี้จะยังมีความต่อยอดต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นครับ